อ่าฮะ ภาคหก คราวนี้ผมจะลอง พยายามที่จะ เล่นแบบไม่ continue ด้วยเรมุ B ลุย <coughs> โอ้ อ่าตก เฮ้ย โอเค เงี้ยว ผมจะเล่นแค่ continue เดียวนะฮะ ถ้าตายด้วย continue เดียว ถ้าตายหมดผมก็เลิกนะ แบบ เอ่อ <coughs> จะไม่ continue เลย แม้แต่ครั้งเดียว นะฮะ ฮึบ <coughs> โอ้ยสเลดติดคอ โอเค รูเมีย และรูผัวล่ะ What เอ๊ะ มุกนี้เคยเล่นแล้ว แมว โบนึกว่าโดนซะแล้วนั่นน่ะ Yeah โว้ว <coughs> Yeah yeah ง่ายๆ สบายๆ อยู่นะฮะ เงี้ยว Yeah <laughs> ฮ่า Yeah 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 ได้จัง นี่แน่ เออ บอมเพิ่ม <laughs> ไม่พอพูดเหมือนเด็กปัญญาอ่อน พูดแบบปกติดีวะ เออเออ ว้าว เอ้ย เต็มจอเลยครับพี่น้องครับ ว้า เผลอพุ่งเข้าไปครับชิบหายเลยครับ บ้าที่สุด เมื่อกี้เผลอพุ่งเข้าไปดื้อๆเลย เออ รู้สึกเซ็งอย่างมาก เย่ เย่ไม่เป็นไร ตัวเดียวตายแค่ตัวเดียว ยังมี ส่วนที่เหลือให้ เก็บอีกเยอะ เพิ่มตัวได้ <coughs> โอ้ยสเลด พับพาดิสเลดนี่ ขัดขวางการพูดของฉันจริงๆโอเค เย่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  ไม่รู้จะพูดอะไรร้องเพลง เติม ได้ตัวเพิ่ม โอเคถือว่าถอนทุนไปจากที่ตายไปเมื่อกี้ <coughs> Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. เออ แถม <laughs> มาละ โว้โอ้โหย นึกว่าจะหลบไม่ได้ โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอิบ เอิบเอิบเอิบโอ้ เมื่อกี้ผมเกือบจะตาลายเนี่ยบอกตรงๆ <laughs> โอ้ได้ตัวเพิ่มอีกสองตัว อยากบอลลองหนึ่งนะฮะแล้วก็ที่เก็บได้ยี่สิบล้านคะแนนอีกหนึ่ง ว้า แล้วก็เสียไปแล้ว เจ๋งเลย เกิดเน่าอะไรขึ้นมาวะกูวันนี้ โอเคไม่ได้ละ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ต้องกู้หน้ากู้ชื่อเสียง ไม่เกี่ยว กู้ กู้ฝีมือเออต้องพูดอย่างนี้ yeah ต้องกู้ฝีมือตัวเองกลับมาให้ได้ ก่อนที่จะตายหมด continue ซะก่อน หมายถึงหมด continue เดียวอะนะ เพราะว่าผมตั้งใจจะเล่น continue เดียวอยู่แล้ว เย็บ ช่วงที่ลำบากที่สุด คือนี่แหละ โอเค แต่รู้สึกว่าช่วงที่ผมกลัวที่สุดจะไม่เป็นปัญหา <laughs> แต่จะไปตายตอนที่แบบ ไม่ได้นึกถึงก็ได้เหมือนอย่างเมื่อกี้ สองสองครั้งก่อน อะไรประมาณนั้นก็ได้ ผมไม่รู้ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ โอ้เกือบไปแล้วเห็นไหมล่ะ อ่า เมื่อกี้ลวนไปนิดนึงต้องบอกตรง <laughs> บอกตรง บอกตรงเมื่อกี้เกือบลวน ถ้าโหลดเข้ามาจริงๆนี่ตายไปแล้ว พอตายไปแล้วต้องสองสามตัวไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรยังพอไปได้อยู่ <coughs> ปกติ continue เดียวนี้ผมจะตายที่ด่านห้า อันนี้ด่านสี่ละอ่ะลองมาดูกันแล้วกัน Yeah. เอ้ยเกือบไป Yeah. โอ้โอ้เกือบโดนนะเมื่อกี้ โอเค โอเค ยิงไป ยิงแล้วกระสุนหายรู้สึกดี ว้าว โอ้โอ้โอ้ ว้าว กะจะขึ้นไปเก็บไม่ทันไม่เป็นไร อึบอึบโอ้ยเกือบโดนอีกแล้ว อุดวิดอุดวิดทุกที มาละโคอาจังโคอาคุมะจัง หรือจะเรียกว่าไงก็ทั้งเถอะ เหี้ย ตายอย่างรวดเร็วนะฮะ <laughs> เย่ เย่ โอ้ยเลเซอร์ โอเค จัดการในตัวพูดที่มันบินมาข้างบนก่อนนะฮะอย่าเพิ่งไปจัดการหนังสือ ไม่งั้นคุณเจอเลเซอร์ครับ <laughs> โอเค จัดการในพูดก่อนนะ แหมกระสุนหายหมด โว้ โอเค เย้ เย้ตัวเพิ่ม โว้ อ้า โอ้โอเคไม่เป็นไร ขาดไปนิดหน่อย เอ๊บ อีเชีย โอ้โหไม่ทัน ไม่เป็นไร โอ้ยขาดไปไม่เป็นไร มาแล้วพาชเร่พาเช่พาชเร่ อึบ ตรงตะเกียทำผมตายบ่อย อึบ yeah ตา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 โว้โหโหโห โอ้ กดไม่ทัน กดบอมไม่ทันจริงๆ yeah โอเคประมาทไม่ได้ละ ประมาทไม่ได้แล้วเหลือแค่หกตัว อ่ะอย่างเงี้ย ไม่ ไม่มั่นใจว่าจะหลบได้กดเลย โอ้โห โอเค เออเออ เออ เยอะอันนี้ ค่อนข้างจะเป็นอันตรายสำหรับผม จะ <laughs> yeah yeah โอเค ไม่สนอะไรอีกแล้ว ตายเยอะเกิน จะรู้ตัวว่าจะโดนบอมทันที โอเค วูปาวะ โอเค โอ้ยอ๋อ โอ้ yes อืม ด่านห้าแล้ว yes ส่วนมากผมจะตายด้วยคอนตินีเดียวที่ด่านนี้แหละ ซาคุยะแม่งโหด เอออย่าว่าแค่อย่าว่าอย่าว่าแต่ซาคุยะเลย แค่อีพูดธรรมดาธรรมดานี่ว่าแม่งทำกูเกือบตายแล้วล่ะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ดูเขาทำสิครับ ดูเขาทำสิครับ ดูดู อะไรจะปานนั้น อึบโอเค เออ มาแล้วซากุยะ มาพร้อมด้วยอภิมหามีดมากมาย และเมื่อกี้ก็คิดว่าหลบไม่ทันก็เลยกด ก็เลยบอมซะ เออโอเค ท่านี้ยากชิบหายเลยครับ แล้วก็โดนไปแล้ว บอกตรงๆ กูกลัวท่านี้ สาดบอมไปอย่าไปยั้ง สาดบอมไปอย่าไปยั้งครับ โอเคตัวเพิ่มฮะ ยิ่งตัวเพิ่มยิ่งดี โอกาสที่เราจะชนะยิ่งสูง no no เอ้ยโอ้โห เออ เออ โอเค ขอหกสิบล้านให้ฉันเถอะ คะแนนนะนะ ฉันจะได้มี ฉันจะได้มีตัวเพิ่มอ่ะ ขอฉันเถอะ เห็นใจ คนตาดำๆหน่อย ว้าวโอ้ โอ้โอ้ลืมไปบอมไม่มี ก็จะกดบอม เออฮ่าฮ่าฮ่าเออฮ่าฮ่าฮ่าเออฮ่าฮ่า no ฉันเกลียดท่าหยุดเวลาที่สุดเลย ดูดู อุ้ย อุ้ยได้ตัวเพิ่มอีกอุ้ย อุ้ย full power อุ้ย โอ้ยโอเคโอกาสมาแล้วโอกาสมาแล้ว ศาสตร์จัดเต็ม Yeah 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 เฮ้ยเอ้ยโอ้ย อุ้ย โอเคไม่เป็นไรสเปลหมดพอดี Yeah Yeah No No อ๋อหนูกลัวแล้วอ่ะ อย่าทำหนู อ๋อ <laughs> โอเคสเปซสุดท้ายมาริโอเน็ต This fucking spell is kill me ส่วนมากผมจะตายที่สเปลนี้แหละ Yep ว้าว ไอ้ห่าผมมาข้างหลัง อีหอย อีสัตว์ โอเค สี่ตัว สามบอม อ่ะ สี่คูณสามสิบสองบอมอ่ะ ตัวละสาม ไม่รู้อยากได้แปดสิบล้านคะแนนเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่า เพราะมันด่านสุดท้ายละ โอเค full power oh no โอเค ไม่ไม่เป็นไร แค่นี้อยู่ oh no ไม่สู้ครับ กลัวครับ ซาคุยะอีกแล้ว โอเค เร็วเข้า เร็ว โอเค เวลาเกือบหมด โอ้ โอ้โอ้โอ้โห อ๋อ ไม่เป็นไร ใช้บอมแลกบอม เอ้ยด่านสุดท้ายละ ไม่นึกว่าจะมาไกลนะฮะเนี่ย continue เดียว ไม่เหมือนกับมาริสะที่ผมเล่นไปนะฮะ เพราะอันนั้นแบบบอมนานไง มาสเตอร์ปาร์กอะ แต่นี่บอมแป๊บเดียวเห็นปะ แถมเรมุนี่เคลื่อนที่ช้ากว่ามาริสะนะฮะ มาริสะนี่จะหลบเร็วกว่าไง เออ ผมเลยมีข้อได้เปรียบตรงนี้ โอ้ มาเป็นวงเลย หลบไม่ได้แน่ โอเค โอเค ว้าว อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย ลืมไปไม่มีบอมละ ต้องหลบให้ดี โอเค Scarlet Netherworld เป็นท่าที่ผมหลบไม่ได้และต้องใช้บอมช่วยตลอด ไม่รู้ว่าอันนี้จะช่วยผมไหม ไม่ช่วยครับ ไม่รู้ว่าบุญกุศลครั้งนี้จะช่วยผมไหม ผมบอกว่าไม่ช่วยครับ เพราะมันเสร็จไปสองแล้วโว้ย อ้อยตายละ เสียไปโดยใช้เหตุอีกแล้ว โอเค ใจร่มๆ คุณยังมีโอกาสอีก คุณยังมีโอกาส คุณยังไม่ตายหมด คุณยังไม่เหลือตัวเดียว ใจเย็นๆเข้าไว้ ไอ้มีดโค้งนี่ผมคิดว่าโคตรอันตรายเลยอะ ปึ๊บ เย็บ จบ ชานี้จบ เหลืออีกสอง โอเค ฮึบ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  ฮึบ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  เฮ้ย ฮึบ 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 เยี่ยม เยี่ยม โอ้ เยี่ยม เยี่ยม โอ้ เฮ้ย โอ้ ไม่ ฉันต้องไม่แพ้ โอ้ย บอมเหลือสอง กับท่าสุดท้าย Red Magic โอ้ Fuck you เมื่อกี้กดบอมไม่ทันจริงๆ Fuck อ้าว โอเค ได้ชื่อเป็นคะแนนสูงสุด Fuck ชื่อซะ เอ้ย save save replay ไหมอ่ะ save ก็ได้ แมวชื่ออื่นเอาชื่อ fuck นี่แหละ Yeah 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 fuck you Yeah เฮ้ยไม่รู้จะพูดอะไรละบาย.